สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Kibkaesayhi ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา ที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน นั่นก็คือคำพูดค่ะ เพราะคำพูดสามารถสร้างความสุข สร้างความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งทำลายสิ่งที่เราสร้างมาด้วยในเวลาเดียวกัน และคำพูดของเราเพียงไม่กี่คำ มันก็จะสะท้อนตัวตนของเราด้วย และมันก็ส่งผลต่อชีวิตของคนอื่นๆได้อย่างมากมายด้วยค่ะ วันก่อน กิ๊บเก๋ไปเจอเรื่องราวดีๆ จากเพจของคุณพศินอินทรวงศ์ที่เขียนสรุปไว้ได้น่าสนใจค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการใช้คำพูดในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจว่าการใช้คำพูดอย่างระมัดระวัง มีความจริงใจ และการให้เกียรติกับผู้ฟัง มันสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ แม้ว่ามันอาจจะเป็นเพียงคำพูดสั้นๆ แต่มันก็ช่วยให้เราและคนฟังนั้นมีความสุขได้ กิ๊บเก๋ก็ขอหยิบ 25 ประโยคดีๆ เกี่ยวกับคำพูดที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขมากขึ้นมาฝากค่ะ เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับคำพูด มันช่วยสร้างให้คุณมีความสุขได้อย่างไร เรามาฟัง 25 ประโยคดีๆกันนะคะ ประโยคแรกก็คือ สิ่งที่ควรพูดต้องมีองค์ประกอบ 3 ข้อพร้อมกัน นั่นก็คือการเป็นความจริง เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ และถูกกาลเทศะ เพราะการพูดที่ดีควรเป็นความจริง มีความจริงใจ และมีประโยชน์แก่ผู้รับฟัง และมันก็เหมาะสมกับเวลาและสถานการณ์ ซึ่งหากไม่ตรงกับทั้ง3ข้อนี้ คำพูดนั้นมันก็ไม่เกิดประโยชน์ หรือมันทำให้เราไม่เข้าใจกับผู้ฟังได้ ต่อมาประโยคที่2 พูดไม่ดี นิ่งดีกว่า ถ้าเรารู้ตัวว่าเราไม่สามารถพูดในสิ่งที่ดี หรือพูดในสิ่งที่ถูกต้องได้ การเลือกที่จะนิ่งเงียบ มักเป็นทางเลือกที่ดีกว่า เพราะบางครั้งการนิ่งเงียบ มันไม่ทำให้เกิดความขัดแย้ง หรือไม่ทำให้เกิดปัญหาเพิ่มขึ้นมาค่ะ ประโยคที่3 บางเวลาควรเลือกที่จะนิ่ง มากกว่าเลือกที่จะพูด ในบางครั้งการนิ่งเฉยนั้น มันคือคำตอบที่ดีในบางสถานการณ์ เพราะว่าในบางครั้งการพูดออกไปนั้นมันอาจจะไม่ช่วยอะไร แต่การนิ่งเงียบมันอาจจะทำให้สถานการณ์นั้นสงบลง และมันอาจจะเป็นคำตอบที่ดีกว่าการพูดออกมาค่ะ ต่อมาประโยคที่ 4 ดีใจเกินไป เสียใจเกินไป โกรธเกินไป อย่ารับปากกับใครเด็ดขาด ความรู้สึกของเราที่มีความเกินไป ทั้งในเรื่องของความดีใจ หรือว่าความเสียใจ มันอาจจะทำให้เราตัดสินใจ หรือพูดอะไรที่ผิดพลาดออกไปก็ได้ ดังนั้นเมื่อเราอยู่ในสภาวะที่มีอารมณ์เต็มที่ ควรหลีกเลี่ยงการรับปาก หรือว่าการสัญญาใดๆก็ตาม เพราะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถทำได้ในภายหลังค่ะ ต่อมาประโยคที่ 5 อย่าถามเพียงเพื่อจะชวนคุย จงถามในสิ่งที่ต้องการได้ยินคำตอบอย่างแท้จริง เพราะว่าการถามไม่ควรเป็นแค่บทสนทนาเพื่อให้เราคล่องตัวขึ้นเท่านั้น แต่ควรถามในสิ่งที่มีความหมาย และเราต้องการคำตอบที่จะช่วยให้เราเข้าใจกันได้มากขึ้นมากกว่า ต่อมาประโยคที่ 6 เป็นเรื่องยากที่จะพูดทุกๆอย่างให้ถูกต้องโดยไร้ผู้คนตำหนิ เพราะสิ่งที่พอจะควบคุมได้ นั่นก็คือทุกครั้งที่เราพูด เราต้องพูดด้วยความรู้สึกที่หวังดี ห่วงใย อย่าพูดเพียงเพราะความโกรธ ความเกลียด เพราะบางครั้งคำพูดมันอาจไม่ได้ออกมาถูกต้องตามที่ต้องการ ถ้าเราพูดจากความหวังดีและความห่วงใยอย่างแท้จริง มันจะช่วยสร้างความเข้าใจ ไม่ทำให้เกิดผลเสียตามมาทีหลังค่ะ ต่อมาประโยคที่ 7 โต้เถียงได้ด้วยเหตุผล ด้วยความสุภาพ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน การโต้แย้งหรือการมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ควรทำด้วยเหตุผล ไม่ควรใช้อารมณ์ และควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะการแสดงออกถึงความเคารพในความคิดเห็นของผู้อื่นนั้น มันจะช่วยให้การโต้แย้งนั้นเกิดประโยชน์มากกว่าเกิดความเสียหายค่ะ ต่อมาประโยคที่ 8 ชื่นชมแบบพอดี อย่าให้มากจนกลายเป็นความไม่จริงใจ การชื่นชมนั้นควรทำให้เหมาะสม ทำแต่พอดี ไม่มากจนเกินไป เพราะมันอาจจะดูเหมือนเป็นการประจบประแจง มันดูเป็นการไม่แสดงความจริงใจออกมา หากเราทำแต่พอดี ความจริงใจในคำชมนั้น มันย่อมส่งผลดีต่อผู้ที่รับฟังค่ะ ต่อมาประโยคที่ 9 วาทศิลป์ที่ดีมิใช่การประดิษฐ์คำ แต่มันเป็นการบอกเล่าข้อมูลที่ดี เป็นการบอกเล่าข้อมูลด้วยความรัก ความเมตตา และเป็นความปรารถนาดีต่อผู้รับฟัง ดังนั้น วาทศิลป์ที่ดี มันไม่ใช่แค่การใช้คำพูดที่สวยงาม แต่มันคือการบอกข้อมูลที่ดี เป็นประโยชน์ เป็นความคิดที่แสดงความจริงใจ และเป็นความห่วงใยอย่างแท้จริง การใช้คำพูดด้วยความรัก มันย่อมทำให้ผู้ฟังได้รับความรู้สึกดีจากคำพูดของเราค่ะ ต่อมาประโยคที่ 10 น้ำเสียงบ่งบอกอารมณ์ที่ต้องการสื่อสาร ใช้คำที่ดีแล้วมันยังไม่พอ ควรพูดด้วยความรู้สึกที่ดีด้วย เพราะน้ำเสียงที่ใช้ในการพูดจาหรือการสื่อสารนั้น มันบ่งบอกถึงอารมณ์ของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เสียงที่อ่อนโยนและอบอุ่น หรือการใช้เสียงแข็ง เสียงตะคอก ผู้รับฟังนั้นเขาสามารถรับความรู้สึกได้ หากเราใช้เสียงที่ดี จะช่วยให้คนฟังของเรานั้นรู้สึกถึงความเป็นมิตร และการให้ความสำคัญกับเราค่ะ ต่อมาประโยคที่ 11 ใช้คำพูดให้ประหยัดขึ้นอีกนิด อะไรอะไรในชีวิตมันก็จะดีขึ้น หากเราเลือกใช้คำพูดที่ดี มันจะช่วยประหยัดเวลา ช่วยให้การสื่อสารของเรามีความชัดเจนและตรงประเด็นมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องพูดจาเพ้อเจ้อ ไม่ต้องพูดจายืดเยื้อ ให้ชัดเจนและตรงประเด็น จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นค่ะ ต่อมาประโยคที่ 12 คำพูดคือสิ่งที่หนักกว่าก้อนหิน และสวยงามกว่าดอกไม้ เราจะเอาหินไปปาเขา หรือจะเอาดอกไม้ไปให้เขา และที่สำคัญเราต้องการสิ่งใดกลับมา คำพูดนั้นมันมีพลังมากกว่าที่เราคิด มันสามารถทำร้ายหรือเปลี่ยนเป็นการช่วยเหลือได้ คำพูดที่ดีสามารถสร้างความสุขให้กับผู้อื่นได้ เหมือนกับการยื่นดอกไม้ให้เขา และในทางกลับกัน หากเราได้รับคำพูดดีๆ มันก็เหมือนกับการที่เราได้รับดอกไม้ มากกว่าจะถูกปาก้อนหินกลับมา ต่อมาประโยคที่ 13 คำพูดคือของมีคม ทุกครั้งที่เราใช้จงตั้งสติให้มั่น การใช้ของมีคมอย่างมีสติ มันก็จะไม่ทำให้เราเกิดบาดแผล คำพูดก็เช่นกัน เพราะการพูดที่มีพลังสามารถบาดลึกลงไปในจิตใจของเราได้ ดังนั้นควรใช้คำพูดด้วยความระมัดระวัง และมีสติทุกครั้งที่พูด การตั้งสติให้มั่นคง เพื่อให้คำพูดนั้นเป็นผลดีมากกว่าจะเป็นผลที่เกิดความเสียหาย หรือกลายเป็นการทำลายผู้ฟังได้ ต่อมาประโยคที่ 14 ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ พูดคำว่าไม่รู้มันไม่ใช่สิ่งที่น่าอาย ดีกว่าไม่รู้แล้วพูดไปเรื่อย การยอมรับว่าเราไม่รู้ มันเป็นสิ่งที่มีความซื่อสัตย์ มีความอ่อนน้อม มันไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย หากเราไม่แน่ใจในบางสิ่ง ก็ควรพูดตรงๆ ดีกว่าพูดไปเรื่อย หรือพูดโดยข้อมูลนั้นไม่ถูกต้อง ต่อมาประโยคที่ 15 ก่อนจะพูด ดูด้วยว่าเขาอยากฟังไหม ให้สังเกตท่าทางและอารมณ์ของผู้ฟังก่อนที่เราจะพูด หรือขณะที่เราพูดไปแล้ว ผู้ฟังไม่ได้ใส่ใจฟัง เราก็ควรจะต้องหยุดพูด การสังเกตท่าทางและอารมณ์ของผู้ฟัง มันจะช่วยให้เราไม่ทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจ หรือถูกบังคับ หรือว่าไม่สนใจเรา มันก็จะเป็นผลดีต่อเราและผู้ฟังด้วยค่ะ ต่อมาประโยคที่ 16 ภาษาคือสิ่งประดิษฐ์ที่ลึกล้ำที่สุดของมนุษยชาติ ภาษาถือว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่เราประดิษฐ์ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ไหน ต่างก็มีภาษาที่มีความสวยงาม และภาษาเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราสื่อสารความคิด สื่อสารความรู้สึก และให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกัน และภาษานั้นมีความลึกล้ำ มีความละเอียดละออ และมันก็มีผลกระทบต่อเราและสังคมในโลกใบนี้ ต่อมาประโยคที่ 17 ควรพูดในเวลาที่ใจเย็น เพื่อปรับความเข้าใจให้ดีขึ้น หากเราใจร้อนแล้วไปพูด มันจะกลายเป็นการเพิ่มปัญหามากกว่าที่จะทำให้เราเข้าใจกัน การพูดเมื่อมีอารมณ์ร้อน อาจจะทำให้คำพูดนั้นเพิ่มความขัดแย้งขึ้นมาได้ ดังนั้นควรจะรอเวลาให้เราใจเย็นลงก่อนแล้วค่อยพูด เพื่อให้การสื่อสารนั้นมีประโยชน์ มีความสงบลง และไม่ก่อปัญหาเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ ต่อมาประโยคที่ 18 คำพูดในบางครั้งมันไม่มีเสียง แต่มันดังในความคิด ในบางครั้งคำพูดอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นเสียง แต่ความคิดและความหมายที่แฝงอยู่ในคำพูดนั้น มันสามารถส่งผลให้ผู้ฟังคิดตาม และรับรู้ถึงสิ่งที่เราจะต้องการสื่อสารได้ ต่อมาประโยคที่ 19 เหนื่อยไหม กินข้าวหรือยัง นั่นแปลว่าเป็นห่วงนะ คำถามเหล่านี้มันแสดงถึงการห่วงใยและการเอาใจใส่ผู้อื่น แม้ว่ามันอาจจะเป็นคำถามที่ดูธรรมดา แต่มันคือการแสดงออกถึงความห่วงใยที่สำคัญ ให้กับคนที่เราห่วงใย ให้กับคนรักของเรา ซึ่งมันเป็นคำพูดที่แสดงออกถึงความห่วงใยที่มีความสำคัญต่อคนรอบข้างของเราค่ะ ต่อมาประโยคที่ 20 กำลังใจสามารถให้กันได้โดยไม่ต้องเสียเงิน ให้กำลังใจผู้อื่นผ่านคำพูดดีๆของเรา การให้กำลังใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญและไม่ต้องใช้ทรัพย์สินอะไร และเป็นสิ่งที่หลายๆคนนั้นก็ต้องการ เพียงแค่คำพูดดีๆ ก็สามารถช่วยเพิ่มกำลังใจ และสามารถช่วยเติมพลังใจให้กับคนที่เขากำลังเผชิญปัญหาอยู่ ที่เขากำลังต้องการกำลังใจและคำพูดดีๆจากใครสักคนก็ได้ ต่อมาประโยคที่ 21 คิดทุกคำที่พูด แต่อย่าพูดทุกคำที่คิด ความระมัดระวังในการเลือกคำพูดนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ คำพูดที่เกิดจากความหุนหันพลันแล่น พูดด้วยความใจร้อน มันอาจจะทำให้เกิดปัญหา หรือเกิดความเข้าใจผิดได้ ดังนั้นควรจะคิดให้รอบคอบก่อนที่จะพูดออกไป อย่าพูดทุกคำที่เราคิด แล้วชีวิตเราจะมีความสงบสุขมากขึ้นค่ะ ต่อมาประโยคที่ 22 บาดลึกกว่าคำหยาบคาย คือคำสุภาพที่ด้อยค่าความเป็นมนุษย์ บางครั้งคำพูดที่ดูสุภาพและดูอ่อนโยน มันอาจจะมีความหมายที่แอบแฝงความดูถูก หรือการด้อยค่าผู้อื่นในความเป็นมนุษย์ก็ได้ คำพูดที่ด้อยค่า มันอาจจะดูหยาบคายกว่าคำพูดธรรมดาของใครหลายๆคน อาจจะฟังดูเจ็บปวด มันสามารถทำลายความรู้สึกของผู้ฟังได้ ดังนั้นควรใช้ความระมัดระวังในการพูดจา ให้พูดด้วยความจริงใจ มีความสุภาพ และไม่ควรพูดดูถูกหรือด้อยค่าความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น ต่อมาประโยคที่ 23 เมื่อยังไม่พูด เราคือนายของคำพูด แต่เมื่อพูดไปแล้ว คำพูดนั้นคือนายของเรา ดังนั้นก่อนที่เราจะพูด คำพูดนั้นมันยังคงอยู่ในอำนาจของเรา แต่เมื่อเราพูดออกไปแล้ว คำพูดเหล่านั้นจะส่งผลและมีอิทธิพลต่อผู้อื่นได้อย่างมากมาย และที่สำคัญ เราไม่สามารถย้อนกลับคำพูด หรือไปแก้ไขคำพูดที่เราได้พูดออกไปแล้ว ต่อมาประโยคที่ 24 รักหรือว่าเกลียด คำพูดคือสาเหตุใหญ่ คำพูดมักจะมีพลังในการสร้างความรักหรือความเกลียดชังได้ มันสามารถส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนได้ คำพูดมันมีพลังในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี หรือทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน คำพูดอาจจะก่อให้เกิดความผูกพัน หรือสร้างความแตกแยกได้ ดังนั้น คำพูดคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ใหญ่ๆได้ และประโยคที่ 25 ฟังให้มาก เพราะว่าเรามีสองหู พูดให้น้อย เพราะว่าเรามีเพียงแค่หนึ่งปาก ธรรมชาติสร้างให้เรารู้จักฟังมากกว่าพูด การฟังจึงเป็นสิ่งสำคัญในการสื่อสาร มันจะทำให้เราได้เกิดการเรียนรู้และเข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้นจากการฟัง และในขณะที่เราพูด ควรที่จะเลือกพูดให้เกิดประโยชน์สูงสุด พูดให้เกิดแต่สิ่งดีๆ ไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง และไม่ควรจะพูดที่เกินความจำเป็นเกินไป และนี่ก็เป็น 25 ประโยคจากคุณพศินที่กิ๊บเก๋ได้เรียนรู้และนำมาเซฮายในวันนี้นะคะ สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากข้อคิดต่างๆเหล่านี้ คือการตระหนักถึงพลังของคำพูดที่มีมากมาย หากเรารู้จักใช้คำพูดอย่างเหมาะสม ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้างได้ มันจะช่วยเป็นการสร้างกำลังใจ เป็นคำแนะนำที่ดี และทำให้เกิดความรู้สึกดีๆกับคนฟังและตัวเราเองด้วย ที่สำคัญมันสามารถเปลี่ยนแปลงโลกของผู้อื่นได้อย่างน่ามหัศจรรย์เลยค่ะ การพูดด้วยความรู้สึกที่หวังดีและให้เกียรติผู้อื่น ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราเป็นคนที่น่าชื่นชม แต่มันช่วยให้เรามีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นบนโลกใบนี้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆในแบบฉบับของกิ๊บเก๋ที่นำมาเซฮาย ความคิดเหล่านี้เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของกิ๊บเก๋ที่อยากจะให้กำลังใจและเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟังมีความสุขบนโลกใบนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ฟังถูกใจคลิปนี้ กิ๊บเก๋ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับวันนี้กิ๊บเก๋ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในทุกๆวัน มีความสุขบนโลกใบนี้ และสร้างสรรค์สิ่งดีๆจากคำพูดของเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ